สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ช่วงรองลุยสวนนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันมาเที่ยวชมสวนกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนมากับใคร เดี๋ยวจะแนะนำนิดนึงนะคะ วันนี้เรามากับมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ค่ะนะคะ แล้วเราอยู่ที่สวนไหน เดี๋ยวอ่ะให้มิสเตอร์เกษตรอินทรีย์เขาแนะนำแล้วกันค่ะ
ครับก็สวัสดีครั้งครับผมนิติเกษตรอินทรีย์ของบริษัท World Class Innovation จำกัดและผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์วันนี้เรามาติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์อีกครั้งครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งเรามาติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่สวนทุเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นของผู้ใดใครเป็นเจ้าของเรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมนายประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับ เป็นเจ้าของสวนเป็นประโยชน์ณวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ท่านรองประธานบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ และท่านเกษตร
อินทรีย์มิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ครับ
อินทรีย์ มิตรีเกษตรอินทรีย์นะครับ
ครับ
ได้มาลงสวนกันจริงๆ
ค่ะ
ได้เห็นของจริงนะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้เริ่มใช้จริงๆกับผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู ซี ไอ หรือสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยประมาณเดือนสิงหานะปีหกเจ็ดแล้วก็ใช้มาถึงปัจจุบันนี้แหละครับก็เห็นมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาว่าเออมันมันดีจริงนะผลิตผลปีที่แล้วท่านเชื่อไหมครับว่ามันเกิดภัยแล้ง
อืม
ครับ
ได้สามสิบสี่ลูก
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
สามสิบสี่
ก่อนที่จะใช้คู่สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราเนี่ย
เวิร์นแพลนนี่แหละเวิร์นแพลนเนี่ยครับสามสิบสี่ลูก
ปีที่แล้วคุณพ่อกี่ต้นครับทุเรียนกี่ต้น
ห้าสิบกว่าต้น
ห้าสิบกว่าต้นได้ทุเรียนไปทั้งหมด
สามสิบสี่ลูก
อืม
อืม
หลังจากที่คุณพ่อได้ใช้ ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเราใช้มาต่อเนื่องเรื่อยๆทั้งสามตัวเลยไหมสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ย
ต่อเนื่องเรื่อยๆทั้งสามตัว
ใช้มาตลอดทั้งปี
ทั้งปี
แล้วปีนี้ผลผลิตเป็นไงคุณพ่อ
คือปีนี้นะมันเกินคาดที่มันเกินคาดมากไปกว่านั้นที่คิดไม่ถึงคือชีวภัณฑ์ของ
เกิน
ค่ะ
เวิร์นแพลนท์
อืม
ที่ผมพอใจมากที่สุดคือไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
อืม
ต่อผู้ปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้ที่ภูมิใจมากๆและ
พ่อหมายถึงว่า
ชีวพันธุ์
พ่อใช้ชีวภัณฑ์ของบริษัท
ที่ ใช่ครับที่
ดับเบิลยู ซี ไอ ด้วย
ครับ
หมายถึงว่าพ่อไม่ใช้ใช้เคมีอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ใช่ครับแต่ขอขอบอกนิดนึงว่าชีวภัณฑ์นึงมันมาใช้ช่วงหลังเพิ่งออกมา
ครับ อืม
ค่ะ
นั้นอันนี้
ใช่ใช่เราเพิ่งนำเข้า
ผมเนี่ยพยายามติดตามอยู่ทุกทุกทุกช่องทางเลยว่าเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะออกมาทีผม
อืมครับ
ผมเหนื่อยใจเหลือเกินผมลำบากใจเหลือเกินในเรื่องการฉีดคิดดูต้นทุเรียนสูงขนาดนี้จะไม่ลงบนหัวเราหรือครับ
อืม อืม
อืม
ถ้าฉีดเคมี
อืม
ครับ
อันนี้ข้อเท็จจริงเลยพอได้ตัวนี้มาผมใช้เลยครับ
อ่า เห็นพ่อบอกว่ามาทำเนี่ยคือใครบอกอะไรใช้อะไรใช้มาหมดทุกอย่างเลยตลอด
โอ้โห
หมายถึงพ่อ
เก้าปีสิบปี
พ่อเกษียณแล้วใช่ไหม
เกษียณแล้วครับตอนนั้น
ถึงมาทำใช่ไหม
ถึงมาทำ
อ๋ออืม
แล้วก็ทำแบบว่าคือไม่รู้แหละใครบอกอะไรดีก็
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช้หมดใช้หมด
ไม่ไม่รู้มาใช้หมด
ไม่รู้
ทั้งเคมงเคมีทั้งอะไรใช้หมดเลย
ใช้หมด เงินเดือนได้มาสองคนบวกกันเนี่ยใช้หมด
แล้วเป็นไง
เรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยคือ
ก็
เรียบร้อยคือได้ผลผลิตที่ไม่ตรงปกที่ที่
และต้นก็เป็นอย่างที่เห็น
ที่ต้นอย่างที่เห็นนั่นแหละทุเรียนเมื่อก่อนเอาทุเรียนป่าละอูเอาเหมือนเหมือนรองแบบเนี่ยชิมวันนี้
อ่า
ครับ
แต่เสียดายว่าไม่ได้เก็บไว้เมื่อหลายปีก่อน
เราไม่ได้เน้นนะ ป่าละอู
ป่าละอู
แล้วอู
จริงๆดังมากเลยนะ
พื้นที่
อืม
พื้นที่มันได้สิ่งบ่งชี้เฉพาะทางภูมิศาสตร์มันอ่ยู่ที่นี่
พื้นที่ป่าละอูอ่ะเออ ใช
ตลอดเก้าปีสิบปีก็คืออย่างที่บอกคือหมดไปเยอะมากกับหลายๆตัวแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตได้ได้อย่างที่ต้องการเลย
หมดเยอะมาก ไม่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 ครับ
อืม
มาได้มีโอกาสพบเจอสามเกลอเวิลด์แพลนท์เราเมื่อประมาณสิงหาคมปีที่แล้ว
ผม
ใช้มาเต็มที่
เต็มที่ผมถึงบอกปีนี้ทำไมมีทุเรียนมากองหน้าบ้านเยอะจังวะ
อืม
อืม
เมื่อก่อนไม่มีอะ
เออ
ไม่เคยเห็นนะเอ้า
อืม
เห็นบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยสามสิบสี่ลูกแต่ปีนี้เป็นยังไง
โอ้โหปีนี้
ปีนี้ ได้เก็บเกี่ยวแล้วเป็นยังไงพ่อ
ผมว่าถ้าทั้งที่มันร่วงนะถ้าที่มันร่วงทั้งที่เหลืออยู่ที่รองแหม่มก็ได้ประจักษ์พยานอยู่แล้วเป็นตันแล้วครับ
บอกดิ เออ คือเกินเกินตันแล้ว
เกินแล้ว
เกินตัน
จากปีที่แล้วแค่สามสิบสี่ลูก
สามสิบสี่ลูก
ปีนี้ก็คือเกินตันแน่ๆไอ้พ่อบอกว่าเมื่อกี้คือรวมร่วง
เกินตัน
รวมร่วงด้วย
คือคือการร่วงของของพ่อที่ว่านี่เป็นเป็นร่วงร่วงแบบไหนร่วง
อ๋อถ้าแบบร่วงนะผมบอกได้เลยว่านี่ผมเก็บนะเดี๋ยวรองแหม่มต้องดู
คือคือมันครบอายุ
ครบอายุและปอกกินได้เลยลูกแค่แค่นี้
ไอ้ลูกร่วงเนี่ยนะ
ครับ
นั่นคือร่วงมาแต่ว่าใช้กินได้ขาย
กินได้กิน
เขาเขาเรียก
ได้
ได้
ว่าอะไรนะ
สุกแล้วร่วง
สุกและร่วง
ตัดไม่ทันหรือไม่ทันตัดเหรอ
ตัด
ไม่ตัดไม่ทันไม่
ไม่ทันตัดไม่ตัดไม่ทัน
ไม่ทันได้ตัด
เออร่วงซะก่อน
เออไม่ทันได้ตัดพ่อบอกว่าผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะมากมายเนี่ยจากโอ้โหตันตันเพิ่มเป็นตันตันเนี่ย
อืม ตอนนี้ พ่อคิดว่าน่าจะได้สองตันด้วยซ้ำ
หลายร้อยลูก
เออใช่
รวมๆแล้วอ่ะ ทั้งร่วง
อืม
น่าจะถึงสองตันนะถ้าเราคิดให้ดีนะ
ด้วยนะ ใช่ค่ะ
ลงทุนไปกี่บาทพ่อประมาณ
ก็ผมว่าสัก
ประมาณ
สักสี่ห้าหมื่นนะประมาณนั้นมั้ง
อ่า
ลงทุนไปประมาณสี่ห้าหมื่น
ประมาณประมาณ
นะครับ
กับ
คร่าวๆคร่าวๆครับตระกูลสี่เกลอนี่แหละ
ตระกูลตระกูลสี่เกลอเวิลด์แพลนท์ คือเพราะว่าพ่อไม่ใช้เคมีเลยนะครับ
ใช่
ไม่ใช่เอ้า
ไม่ใช้เคมียืนยัน
ยืนยัน
มีแต่ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์แล้วก็สารชีวภัณฑ์
สี่เกลอแล้วอ่าสี่เกลอ
สารชีวภัณฑ์ปราบศัตรูพืช
ใช่
อของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ของเรา
ใช่ครับ
พ่อ พ่อพยายาม
ไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้น
พ่อพยายามใช้ หมายถึงว่าพยายามฟื้นฟูอยู่ตอนนี้เนาะ
ฟื้นฟูครับ
ช่วง ช่วงฟื้นฟูก็คือให้ลูกด้วยนะ
ใช่ครับใช่
อ่า
นี่นะครับนี่คือเสียงจริงๆของ
ชัดเจนครับ
เกษตรกร
อืม
ผมยังเป็นคนของแผ่นดินอยู่ยังรับเงินเดือนของพี่น้องประชาชนอยู่ผมไม่โกหกแน่นอน
นี่นะครับ
อ้าว
อืมใช่ค่ะ
นี่ชัดเจนนะครับ
โกหกไม่ได้ครับโกหกไม่ได้
อย่างที่พ่อได้บอกไปว่าพ่อ จะใช้แต่อินทรีย์
อืมใช่
แน่นอนครับ
พ่อ
ค่ะ
จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นต้นแบบ
เป็นตัวอย่างตัวต้นแบบ
ต้นแบบเป็นต้นแบบ
ต้นแบบให้กับ
พี่น้องเกษตรกร
พี่น้องเกษตรกร
แถวนี้เลย ขึ้นมานำร่อง
แถวนี้แหละ
ใน
เลยเนาะ
ป่าละอู
นำร่อง
อืม
นะเพราะว่า
ให้ต้นไม้เขาตอบโจทย์
ใช่
ก็คืออยาก อยากให้ทุเรียน เอ่อ หมอนทองป่าละอูเนี่ย เป็นทุเรียนที่เป็นอินทรีย์นะพ่อเนาะเป็นทุเรียนชีวพันธุ์
ครับ
ทุเรียนอินทรีย์
ครับ
นะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับนี่นะครับนี่คือการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับแล้วก็เสียงตอบรับจากเกษตรกรผู้ที่ได้สัมผัสกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์จริงๆและนี่คือเจตนารมณ์ของบริษัทเราครับที่ต้องการให้แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองจริงๆนะครับ ไม่ ต้องพึ่งพาอาศัยกับเคมี แล้ววันนี้บริษัท World Class Innovation ของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปณิธานของท่านรองแล้วก็ท่านประธานบริษัทนะครับที่อยากให้ความเป็นอินทรีย์ก่อให้เกิดประโยชน์ก่อให้เกิดผลผลิตกับพี่น้องเกษตรกรจริงๆสามารถที่จะลดต้นทุนได้จริงๆสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้จริงๆจากการใช้
ใช่ค่ะ
อินทรีย์นะครับวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณพ่อประโยชน์นะครับที่ได้เปิด
ครับ
สวนทุเรียนหมอนทองนะครับป่าละอูทุเรียนป่าละอูนะครับให้เราได้มาเก็บเกี่ยวเขาเรียกว่าผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ต้องขอขอบคุณไว้ณตรงนี้นะ
ครับ ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อค่ะ
นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรายังจะมี นะทีเด็ดอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับด้วยผลงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรานะครับวันนี้ผมแล้วก็ ท่านรองประธานธิตารีหอมจันทร์นะครับผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์และคุณพ่อ
แล้วก็คุณพ่อค่ะ
ประโยชน์พรหมสุวรรณ
ครับ
ทุเรียนหมอนทองป่าละอูวันนี้เราก็ต้อง ขอลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวไปชม ต้นที่ใกล้ตายแล้วฟื้นคืนมาวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอกล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะ